เวลาตีสตันเข้าไปเนี่ยโอ้โห แรงมหาศาลลองฟังเสียงนะครับดูนะ เอาใหม่นะฮึบ แฮมไปฝั่งนี้ก่อนจะได้เห็น ดูน้ำหนักของแฮมนะหนักนะครับศอกตีครับ แคบๆเห็นไหมครับถ้าเป็นสายโคเดนก็เรียกว่าศอกโค้งสั้นนะครับฮึบ ช้าๆตามองฮึบ เย็บ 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 โอเคนะครับอันนี้ก็จะเห็น guideline ของการใช้ศอกสังเกตว่าศอกนี้มีพลังในการโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นศอกที่ไวนะครับแล้วก็เทคนิคของมันนะครับก็อย่าลืมว่าเวลาเราฝึกศอกนี่ นิดเดียวกดวิธีของมันกดเข้า หรือขนานแล้ว ตวัดอย่างนี้นะครับ มันจะคล้ายๆศอกพายแก่ก็ได้คือ โค้งแล้วเข้าหักเข้าปั๊บ นะครับ ปั๊บนะครับซ้าย ขวา ซ้าย ขวา จุดมวย ฝึกใช้นะครับพยายามต่อยมา เข้าช้าๆเลยนะครับปึ๊บ เข้านะครับหรือจุดมวยตั้งแค่นี้เราเข้าไปตี เห็นไหมครับ เข้าไปตี ได้หรือลักษณะประมาณนี้ค่อยๆดู แล้วเข้าไปตี อยู่ที่แต่ว่ามันถ้าใช้อย่างนี้คือมันอยู่ที่เทคนิคของการเข้าไปกระทำ เพราะว่ามันเป็นมวยจู่โจมแล้วที่การในการใช้ศอกแต่ว่าพื้นฐานสำคัญก็คือว่าเราต้องเรียนรู้วิธีการใช้ศอกที่ถูกต้องก่อนอยู่ใน ตำแหน่งที่ถูกต้องมือซ้ายอยู่ไงขวาอยู่ไงลักษณะการตีลักษณะการส่งแรงนะครับแล้วครูแดนสอนว่า